ของไม่จำเป็นไม่ซื้อในทันทีทำแค่นี้ประหยัดได้มหาศาล ตอนนี้พวกเราเนี่ยอยู่ในยุคการซื้อของออนไลน์ ซึ่งมันง่ายได้ไปหมด ไม่ว่าจะเป็นการหาของที่ต้องการ คลิปป้ายยาแปะพิกัด การจ่ายเงิน กดสั่งง่ายๆผ่านมือถือ 2-3 วันก็ได้ของแล้ว สะดวกสบายมาก เทียบกับ 10 ปีก่อนพฤติกรรมของผมเปลี่ยนไปหมดเลย ตอนนี้ผมซื้อของออนไลน์ 95% แล้ว ผมก็คิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้คล้ายๆกัน ซื้อง่ายจ่ายง่ายมีเทรนด์ของมันต้องมีอยู่ตลอดทำให้หลายคนเนี่ยอาจจะซื้อของที่ไม่จำเป็นต่อเราขนาดนั้น เบื้องหน้าการช้อปปิ้งบำบัดเพื่อความสุขแบบนี้มันคือการใช้ชีวิตแบบ high time preference ซึ่งตัวผมเองก็เป็น แต่ผมเลือกที่จะใช้ประโยชน์จากมัน โดยที่รู้เท่าทันตัวเอง สินค้าต่างๆเนี่ยผมขอแบ่งเป็น 4 แบบ ตามความจำเป็นและความเร่งด่วนในการใช้สินค้านั้นๆ ข้อแรกสินค้าจำเป็นและเร่งด่วน ข้อ 2 สินค้าไม่จำเป็นแต่เร่งด่วน ข้อ 3 สินค้าจำเป็นแต่ไม่เร่งด่วน สินค้าที่ผมจะโฟกัสก็คือข้อนี้นะ และต่อมาข้อ 4 สินค้าไม่จำเป็นและไม่เร่งด่วน ไปเรามาดูกลุ่มแรกกันก่อนสำหรับสินค้าจำเป็นและเร่งด่วน กลุ่มนี้ก็คือต้องมีต้องซื้อทันทีขาดไม่ได้ เพราะว่ามันอาจจะกระทบต่อชีวิตประจำวัน สุขภาพความปลอดภัย หรือแม้แต่งานหรือธุรกิจที่สำคัญ ยกตัวอย่างเช่น ป่วยก็ต้องไปซื้อยามากิน ฝักบัวที่บ้านผมเสียก็ต้องซื้อใหม่เลยเพราะว่าเราอาบน้ำไม่ได้ ข้อต่อไปโคตรสำคัญ มือถือพังหรือมือถือหาย ยกตัวอย่างเคสสมัยก่อนนะผมใช้ iPhone 5s คือมันพังคามือเลย สรุปว่าข้อมูลทุกอย่างในนั้นหายหมดทำให้ผมเนี่ยต้องไปยืมมือถือสำรองเพื่อนมาใช้ก่อนระหว่างรอซื้อเครื่องใหม่ใช้ชีวิตโคตรลำบากแต่ในยุคนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้แอปธนาคารใช่ไหมก็ยังไม่วุ่นวายเท่าไหร่ถ้าหากมาเป็นปัจจุบันถ้าไม่มีมือถือโอ้โหชีวิตไม่อยากจะคิดว่าวุ่นวายขนาดไหนไม่มีไม่ได้เลยข้อต่อไปคอมพิวเตอร์ที่ใช้ทำงานหาเงินมันดันเสียกระทันหันอันนี้ก็ชีวิตวุ่นวายไม่แพ้กันหาเงินก็ไม่ได้อีกและข้อสุดท้ายรถเสียรถเกิดอุบัติเหตุอันนี้ก็ต้องซ่อมต้อง take action ทันทีเพราะถ้าหากเราเดินทางไม่ได้นอกจากไม่สะดวกแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายก็บานจากรถสาธารณะสินค้านี้ผมแนะนำนะข้อแรกก็คือด้วยความที่มันเป็นกลุ่มที่ต้องใช้เลยถ้าไม่มีแล้วลำบากเนี่ยเราต้องจัดการเงินไว้ก่อนเพื่อชีวิตจะได้ไม่สะดุดในกรณีที่สินค้าพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้แพงมากเช่นไม่เกิน 1,000 บาทผมใช้เงินรายเดือนได้เลยเพราะผมได้การเงินบางส่วนไว้เผื่อซื้อของพวกนี้อยู่แล้วเคสตัวอย่างด้านบนก็คือซื้อยาหรือซื้อฝักบัวที่บ้านพังเนี่ยก็ใช้เงินรายเดือนนี่แหละหรือถ้าในกรณีที่สินค้านั้นมันราคาแพงเช่นอาจจะ 2-3,000 บาทหรือแพงกว่านั้นผมก็จะใช้เงินสำรองฉุกเฉินซึ่งจะเก็บไว้ประมาณ 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือนเราก็เอาส่วนนี้ไปใช้ก่อนเอาของมาก่อนหลังจากนั้นก็ค่อยๆเก็บสะสมให้เท่าเดิมมือถือพังคอมพังรถเสียเนี่ยก็ใช้เงินสำรองฉุกเฉินนี่แหละเอาไปใช้ก่อนต่อมาข้อ2ครับสินค้าที่ไม่จำเป็นแต่เร่งด่วนกลุ่มนี้เนี่ยไม่ต้องมีก็ได้แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่ซื้อได้ถูกหรือเป็นสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขยกตัวอย่างเช่นตั๋วคอนเสิร์ตตั๋วเครื่องบินราคา flash sale ของขวัญให้คนในวันพิเศษหรือการไป hang out กับเพื่อนๆหรืองานภาษีสังคมต่างๆเช่นงานแต่งงานศพงานบวชต้องใช้ตังค์ซื้อสินค้าทั้งนั้นใช่ไหมในกลุ่มนี้ผมก็แนะนำครับว่าเราสามารถใช้การบริหารเงินเนี่ยจัดการได้เหมือนกลุ่มแรกเลยผมการเงินส่วนหนึ่งไว้รายเดือนเผื่อใช้เรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้วข้อต่อไปด้วยความที่มันเป็นสินค้าไม่จำเป็นแต่เร่งด่วนดังนั้นเราสามารถลดทอนหรือตัดมันออกไปได้ยกตัวอย่างเช่นเราไม่จำเป็นต้องไป hang out กับเพื่อนหรือไปคอนเสิร์ตกับเพื่อนทุกครั้งที่ชวนเอาที่เราอยากไปก็พอหรืองานภาษีสังคมต่างๆเนี่ยผมก็จะเลือกไปแค่บางงานงานไหนไปไม่ได้ก็ส่งเงินไปแทนเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางแล้วก็ไม่ต้องลางานด้วยสังเกตว่ากลุ่มสินค้าที่ต้องใช้ด่วน ทั้งจำเป็นและไม่จำเป็น หลักคิดสำคัญคือการบริหารเงิน และดูความจำเป็นของสิ่งสิ่งนั้นทำได้ตามนี้ชีวิตก็จะไม่สะดุด ต่อมากลุ่มที่ 3 ก็คือสินค้าจำเป็นแต่ไม่เร่งด่วน เหมือนที่บอกว่ากลุ่มนี้แหละที่เราจะโฟกัสให้ความสำคัญมากที่สุด มันจะเป็นกลุ่มสินค้าที่ต้องใช้แหละ แต่ไม่ใช่ต้องใช้ตอนนี้ กลุ่มนี้แหละจะเป็นกลุ่มที่ผมใช้ trick ไม่ซื้อในทันที จะมีการวางแผนคิดให้นานขึ้นเพื่อให้แน่ใจว่าเราเนี่ยต้องซื้อสินค้านั้นจริง ๆ ที่โฟกัสเพราะมันเป็นของส่วนใหญ่ในชีวิตที่ผมซื้อ ถ้าเราจัดการกลุ่มนี้ได้ดี เท่ากับว่าเราประหยัดเงินได้มหาศาล ยกตัวอย่างเช่นเสื้อผ้า ของใช้ทั่วไปเช่นสบู่ยาสีฟันสกินแคร์ทิชชู่ ของใช้ในบ้านที่ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับเราโครงเตียงเหล็กเครื่องเติมอากาศ ซึ่งข้อนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความจำเป็นของแต่ละบุคคล และข้อสุดท้ายมือถือส่วนตัวที่ใกล้พังคำแนะนำของผมนะฮะผมจะ list ไว้เลยว่าของอะไรจำเป็นบ้างแล้วกดใส่ตะกร้าไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่ลืม แต่เราจะไม่ซื้อทันทีต้องคิดนานๆหาข้อมูลเยอะๆเปรียบเทียบสัก 2-3 วัน แล้วกลับมาคิดอีกทีว่าสรุปสินค้าชิ้นนี้มันจำเป็นไหมมันทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้น สะดวกขึ้นหรือแค่เราอยากได้ ถ้าเป็นกลุ่มเสื้อผ้าแน่นอน ผมจะซื้อของลดราคาแล้วก็เลือกทุกอย่างเป็นสีพื้นๆลายน้อยๆเนื้อผ้าสมราคาเอาเป็นว่าซื้อครั้งเดียวใช้ได้หลายปีใช้ได้หลายงานหลายโอกาสด้วยหลักการนี้ครับ5ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมซื้อเสื้อผ้าทั้งหมดไปไม่ถึง10ตัวเท่านั้นทุกตัวก็ใช้ยาวๆหมดเลยเสื้อผ้าถ้าใครซื้อออนไลน์เนี่ยชอบร้านไหนเนี่ยลองสั่งมาสักตัวก่อนถ้ามัน work ไปต่อถ้าไม่ work เปลี่ยนร้านแล้วค่อย list เอาเนาะต่อมาถ้าหากเป็นสินค้าทั่วไปราคาไม่ได้แพงมากไม่เกิน 1,000 บาทเช่นสบู่ยาสีฟันอะไรแบบนี้ผมจะดูโปรโมชั่นแล้วซื้อครั้งละเยอะๆให้ใช้ได้สัก 3-6 เดือนถ้าตัวไหนเราซื้อบ่อยๆเราจะรู้ว่าราคามันประมาณไหนตัวไหนมีโปรตัวไหน1แถม1เราก็จะได้ของที่คุ้มค่าราคาและซื้อทีละเยอะๆเนี่ยเราจะมีของนั้นใช้ไม่ขาดมือด้วยต่อไปถ้าหากเป็นสินค้าราคาสูงเช่นหลายพันบาทผมก็จะหาข้อมูลใช้เวลาพิจารณาหลายๆวันว่าสิ่งเนี้ยมันจำเป็นไหมเอาความอยากได้สู้กับเหตุผลเลยถ้ายังไม่รู้แนะนำว่าเขียนข้อดีข้อเสีย list ออกมาว่าเราเนี่ยจำเป็นไหมผมมีเคสจริงนะครับยกตัวอย่างก็คือเตียงโครงเหล็กคือผมเพิ่งย้ายมาอยู่ที่อยู่ใหม่และในห้องมันไม่มีอะไรเลยทุกคนที่นอนเราต้องซื้ออยู่แล้วต้องใช้แต่ไอ้โครงเตียงเหล็กอะผมชั่งใจอยู่นานมากคือตอนแรกเนี่ยอยากได้มากๆกดใส่ตะกร้าไว้ก่อนผมทำตาม step เลยหาข้อมูลหลายๆร้านหลายๆวันพอผ่านไปสัก 2-3 วันเนี่ยผมรู้ว่าเตียงโครงเหล็กที่ขายกันในออนไลน์เนี่ยมันมีประมาณ2เกรดเกรดแรกราคา 1,200 มันก็พอใช้ได้แต่ว่ามันก็อาจจะโยกเยกอ่านรีวิวแล้วต้องวัดดวงว่าของที่ได้เนี่ยจะพังไหมแล้วเกรดที่2ดีขึ้นมาเลยวัสดุดีคงทนไม่โยกเยกแต่ราคามัน 3,000 บาทซึ่งผมอยากได้ตัวนี้ด้วยความที่ราคามันสูงใช่ไหมผมก็เลือกที่จะรอแล้วลองทดลองนอนฟูกติดพื้นดูก่อนผมทดลองอยู่3เดือนสรุปว่าการนอนบนฟูกที่ไม่มีเตียงโครงเหล็กมันก็ไม่ได้แย่และการซื้อเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ไปในห้องเช่าเนี่ยตอนย้ายมันก็ลำบากอยู่ดีสรุปเคสนี้เตียงโครงเหล็กผมไม่ซื้อนะครับประหยัดไป 3,000 ต่อมาตัวอย่างเคสที่2เครื่องเติมอากาศตัวผมเองเนี่ยอยู่ในห้องที่ฝุ่นเยอะมากขนาดทำความสะอาดบ่อยแล้วก็ไม่ได้เปิดประตูเปิดหน้าต่างเยอะผมก็ไปหาข้อมูลจนเจอเครื่องเติมอากาศซึ่งหลักการของมันคือทำให้ห้องเป็นแรงดันบวกดันฝุ่นในห้องออกป้องกันฝุ่นด้านนอกเข้ามาถ้ามีเครื่องนี้เท่ากับว่าฝุ่นในห้องเราจะลดลงมากผมก็อ่านรีวิวศึกษาประมาณ 4-5 วันก็สนใจแต่ราคาเครื่องไม่เบาครับ 4,000 บาทราคาแรงอยู่นะผมก็เลยไปดูรีวิวศึกษาเพิ่มเติมว่าสรุปว่าคนจะซื้อไหมดูถึงขั้นถ้าเราเอามาติดตั้งในห้องเนี่ยต้องติดตั้งตรงไหนเปิดใช้ตอนไหน ผมศึกษาจนต้อง list เขียนออกมาเป็นข้อดีข้อเสียชั่งน้ำหนัก สรุปว่าผมซื้อเพราะว่ามันทำให้ฝุ่นในห้องเราเนี่ยลดลงโดยภาพรวมทำความสะอาดห้องง่ายขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้น ต่อมาเคสที่ 3 มือถือใกล้พัง อันนี้ต่างจากเคสมือถือ iPhone 5s ที่พังแล้วต้องไปซื้อเลยนะฮะ ปัจจุบันตอนนี้ผมยังใช้ iPhone 11 อยู่ ซึ่งซื้อมาตั้งแต่ตุลา 2562 เอาเป็นว่าตอนนี้ 2568 ผ่านไป 6 ปีแล้ว iPhone ผมก็ยังใช้งานได้ดี ผมรักมันมาก มันทนมาก แต่ว่าแบตมันก็เริ่มเสื่อมตามกาลเวลา แล้วอีกอย่างไม่รู้จะ support iOS ไปอีกกี่ปีถูกไหม ดังนั้นสิ่งที่ผมเลือกทำก็คือผมจะสะสมเงินไว้ก่อนเดือนละ 2,000 เพื่อรอซื้อ iPhone ใหม่ ตอนนี้เนี่ยมือถือคือชีวิตถูกไหมใช้ทำทุกอย่างจากบทเรียน iPhone 5s พังคามือข้อมูลหายหมด ดังนั้นผมก็เลยเตรียมทุกอย่างไปแล้ว เงินพร้อม ถ้าหาก iPhone 11 เริ่มส่งสัญญาณว่ามันไม่ไหว ผมก็มีเวลาในการไปซื้อเครื่องใหม่ พร้อมกับย้ายข้อมูลจากมือถือเครื่องเดิมได้ทัน แค่นี้ชีวิตก็ไม่สะดุดแล้ว แล้ว iPhone เนี่ยผมไม่เคยซื้อรุ่นท็อปเลยนะ ซื้อรุ่นกลางหรือว่ารุ่นที่เราใช้ก็พอ และต่อมาข้อ 4 สินค้าไม่จำเป็นไม่เร่งด่วน กลุ่มนี้ represent ถึงความเป็นของมันต้องมี โดนป้ายยา แสดงถึงความ high time preference ซึ่งเหมาะกับเงินระบบ fiat สุดๆ ตัดได้ตัดที่เขาต้องการให้เราซื้อเร็วๆ ก็เป็นเพราะแบบนี้แหละ ยกตัวอย่างสินค้ากลุ่มนี้ก็คือของแต่งบ้านที่ไม่จำเป็น รูปปั้นแจกันสวยงาม ของเล่นเกมใหม่ล่าสุด อุปกรณ์ gadget ล่าสุด หรือเสื้อผ้าตามแฟชั่น อารมณ์เหมือนเป็นของตามกระแสต่างๆ ที่ฮิตเป็นช่วงๆอ่ะทุกคนที่ไม่จำเป็นแล้วก็ไม่ต้องมีก็ได้ เหมือนที่บอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยแนะนำตัดได้ตัดก่อนซื้ออะไรเนี่ยคิดเยอะๆคิดนานๆว่าเราเนี่ยแค่อยากได้หรือเราจำเป็นต้องใช้มันจริงๆ และข้อต่อไปครับตั้งเป้าหมายการออมเงินเหมือนตัวผมจะตั้งเป้าว่าต้องออมในบิตคอยน์อย่างน้อยเดือนละ1,000 บาท ดังนั้นไอ้สิ่งของที่ไม่จำเป็นและไม่ต้องใช้พวกนี้มันจะโดนตัดไปก่อนถ้าต้องจ่ายถูกไหมการทำอย่างนี้ทำให้เราเนี่ยคิดเยอะขึ้นจ่ายได้ช้าลงทำให้เราเนี่ยประหยัดขึ้นมาอย่างอัตโนมัติ สรุปคอนเทนต์ในวันนี้นะครับข้อแรกท้ายที่สุดการที่เราซื้อสินค้าทุกอย่างเนี่ยก็ต้องดูถึงความจำเป็นเป็นหลัก ข้อ 2 การบริหารการซื้อสินค้าที่จำเป็นแต่ไม่เร่งด่วนเป็น key สำคัญในการบริหารการเงินและจัดการชีวิตให้ราบรื่น ของก็มีเงินก็ไม่สะดุด ข้อ 3 ลองคิดเยอะๆ และชะลอการจ่ายเงินการซื้อสินค้าออกไปแค่ 2-3 วัน มันอาจจะทำให้คุณประหยัดขึ้นมหาศาล เมื่อตัดความโลภความอยากได้ชั่วคราวออกไป คุณจะรู้ว่าอันนี้ควรซื้อจริงไหม และข้อสุดท้ายที่แชร์มาเนี่ยผมทำมาสักพักแล้ว ข้อดีที่สุดของมันก็คือของที่ผมซื้อมาทุกอย่างเนี่ยมันใช้ได้จริง ๆ และคุ้มค่าเงินทุกบาทที่จ่ายไป สรุปแล้ว trick นี้เนี่ยนอกจากจะใช้เงินได้อย่างคุ้มค่าแล้วเนี่ยมันทำให้เราประหยัดได้อัตโนมัติ อย่างไรก็ตามคอนเทนต์นี้เนี่ยมันสร้างนิสัยดีๆ สร้างวินัยให้กับเราใช่ไหมแต่เราไม่จำเป็นต้องตระหนี่ถี่เหนียวเนาะเดินทางสายกลางเท่าที่ทำได้ ก่อนจะจากกันไปก็อยากถามท่านผู้ฟังทุกคนครับว่ามี trick ในการใช้จ่ายการประหยัดเงินหรือการซื้อของใช้ประจำวันอย่างไรบ้างก็มาแชร์กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ